เมื่อวานนี้เราได้ดูไฮไลท์การแข่งขัน Shell Advance Asia Talent Cup สองพันสิบห้า การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบของเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ยี่สิบสอง คนที่เก่งที่สุดในเอเชีย ซึ่งใน race ที่ ห้า นั้น ผู้ชนะคืออายุมุซาซากิ นักบิดญี่ปุ่นเบอร์ ยี่สิบสอง มาดู race ที่หกกันครับว่า สอง นักบิดของไทยชิปนครินทร์เบอร์ สิบสาม และบูสิทธิพรเบอร์ เจ็ด จะบิดสนั่นที่สนามเซปังมาเลเซียได้หรือไม่ ใน race ที่ หก นี่แข่งกันมันสุดๆครับ ในรอบสุดท้ายของการแข่งขัน ผู้นำก่อกลุ่มกันมา สี่ คนนะครับ เป็นนักบิดจากญี่ปุ่น สาม คนและชิปนครินทร์ของไทย ซาซากิที่นำอยู่ล้มนะครับ ก็ทำให้มาซากิที่อยู่ติดกันล้มไปด้วย ชิปนครินทร์นักบิดไทยเบอร์ สิบสาม โชว์ฟอร์มสุดเทพ control ทั้งรถและก็สติ บิดแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง เข้าเส้นชัยชนะ race นี้แบบได้ใจเต็มๆ โอ้โหทำให้ตอนนี้คะแนนรวมของชิปขึ้นมาอยู่อันดับ สอง ฮะ และทำให้เด็กไทยของเราติด top ห้า ถึง สอง คนชิปนครินทร์และก้องสมเกียรตินะครับ ที่แม้จะไม่ได้ลงในสนามนี้ แต่คะแนนรวมก็ยังอยู่ที่ ห้า หากน้องๆคนไหนอยากสัมผัสประสบการณ์ระดับโลกก็สามารถสมัครได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ ส่วนสนามต่อไปเด็กไทยจะลงแข่งที่จูไฮประเทศจีน ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนี้ ทุกช็อตเด็ดเป็นยังไงเราจัดไปแน่นอน พรุ่งนี้เจอกันวันแม่ครับ